แทมแทมแทม <coughs> ร้อยอร่อย by เชฟโรดเพื่อนๆช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับร้อยอร่อย by เชฟโรดเวลาร้อยอร่อย by เชฟโรดนอยนะครับร้อยชอบตัดพ้อเป็นวลีคำคมหรืออะไรแบบนี้นะครับ แบบว่าตัดพ้อ ปรับพ้อต่อว่าคือระบบ ไม่ต่อว่าหรอกครับเหมือนกับว่า เหนื่อยพักอะไรแบบเนี้ย จะไปต่อจะพอสำนี้หรือจะไปต่ออะไรดีอย่างนี้นะครับ เพื่อนอร่อยอร่อยเนี่ยขอแนะนำนะครับ เพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่นะครับ คนไหนที่ยังไม่ได้ผ่านการตั้งค่านะครับ ควรระมัดระวัง คำพูดหรือกริยาประเภทนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องความเพราะว่าร้อยโดนเตือนมาแล้วนะครับ เพื่อนก็คือจะเป็นเรื่องความละเอียดอ่อนของเนื้อหานั่นเองนะครับ เพื่อนแต่ตัวร้อยอร่อย by คลิปโรดได้สร้างรายได้กับได้เครื่องมือและผ่านเครื่องมือแล้วนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้ร้อยอร่อย by คลิปโรดก็เลยสามารถทำได้ เพราะว่ามันเป็นก็อาจจะเป็นมันอาจจะแค่โดนปิดกั้นเฉยๆนะครับเพื่อนก็เพราะว่าร้อยได้สร้างเครื่องมือแล้ว แต่แค่โดนปิดกั้นเขาก็จะปิดกั้นประมาณวันสองวันนี้แหละสังเกตได้เลยลงไปจะเงียบๆนะครับเพื่อนเนาะ จะไม่กลับขึ้นมาฟื้นตัวเร็วนะครับเพื่อนเนาะจนกว่าที่เราจะสร้างความฟื้นตัวกลับมาอาจจะหมดเวลาไปทั้งหนึ่งสัปดาห์เราอาจจะพลาดโอกาสในการสร้างรายได้นั่นเอง แต่คนไหนที่ยังไม่ได้เครื่องมือนะครับ อาจจะไม่ได้เครื่องมือง่ายนั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่า ในกรณีที่แบบว่าอยากจะได้เครื่องมือ ได้เร็วขึ้นควรจะลงอะไรเนื้อหาที่มันเป็นเนื้อหาที่จรรโลงใจ เป็นกำลังใจให้ชาวครีเอเตอร์หันมาทำคลิปที่มีคุณภาพมากขึ้น เพื่อที่จะสร้างรายได้ได้เร็วขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นอะไรที่ลงแล้วเป็นแรงจูงใจของคุณระบบนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะอะไรที่เป็นเรื่องการตัดพ้อเนี่ยอาจจะส่งผลกับกฎนโยบายชุมชนในหัวข้อของความละเอียดอ่อนของเนื้อหานะครับเพื่อนอันนี้ร้อยโดนเตือนมาแล้วนะครับ แต่ในบทสรุปตรงนี้ร้อยโดนเตือนมาแล้วก็ยังมีบทสรุปบอกว่าครับในกรณีสำหรับคนที่ยังไม่สร้างรายได้ก็ไม่ได้ยังไม่ได้รับเครื่องมือนะครับ เพื่อนๆไม่ควรทำในจุดนี้นะครับ เพื่อนหรือว่าคนได้รับเครื่องมือแล้ว ก็ไม่ควรทำเพราะว่าจะโดนปิดกั้น การสร้างรายได้ของเราอาจจะไปช้านั่นเองนะครับ เพื่อนแทนที่จะเป็นก้าวกระโดดไปเร็วๆกับต้องมาหยุดตรงนี้ เพราะว่าครั้งแรกอาจจะเป็นการเรียกน้ำย่อย ถ้าเกิดมีการตัดพ้อครั้งแรก แล้วคุณ AI เขาก็จะดันเราใช่ไหมครับคลิปประมาณนี้จะดัน แต่พอทำแบบเดิมอีกซ้ำๆน่ะ จะโดนแบบว่า เอาเนื้อหาแบบว่าความละเอียดอ่อน เหมือนกับความรุนแรงอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องความละเอียดอ่อนในเนื้อหานะครับ มาทำแล้วทำให้เกิดสังคมที่มีแต่ไม่มีให้กำลังใจกันนั่นเองนะครับ เหมือนกับชวนเพื่อนๆออกนอกแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อนอาจจะสื่อไปแนวแนวนั้นนะถ้าเขาตัดสินใจว่าสื่อไปแนวนั้น คุณอาจจะโดนยึดเครื่องมือหรือว่าอาจจะไม่ให้ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้กับเนื้อหาก็คือ ควรทำคลิปที่มีประโยชน์ดีกว่านะครับ เพื่อนแล้วก็เป็นคลิปที่จรรโลงใจ แล้วก็ดึงดูดใจให้ผู้คนเข้ามาร่วมทำกิจกรรมในแพลตฟอร์มของแพลตฟอร์มนี้ให้มากขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะ คนไหนเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ เพื่อนกดไลค์กดหัวใจ คอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็กดแชร์เพื่อให้ชาวครีเอเตอร์ของเราเดินไปในแนวเดียวกัน คนไหนทำได้ very good.